สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการถอนการติดตั้ง twitch นะครับ คลิปที่แล้วผมได้สอนวิธีการติดตั้งไปแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนการถอนติดตั้ง ใครยังติดตั้งไม่เป็นก็ดูที่หน้าช่องเลยนะครับ อันดับแรกมาที่ พิมพ์ไปนะครับว่า Control เนี่ย Control Panel ตัวนี้นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นคำว่าโปรแกรมตรงนี้ เราจะเห็นคำว่า uninstall โปรแกรมนะครับ เข้าไปที่ uninstall โปรแกรมเลยนะครับ แล้วเราก็ลองเลื่อนหา twitch นะครับ นี่ twitch อยู่ตรงนี้ เราก็ทำการคลิกขวา ขวาเสร็จนะครับ เราก็กด uninstall เลยนะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ มันให้เรา confirm ครับ นี่ไม่มีแล้ว twitch หายไปแล้วนะครับ การถอนติดตั้งก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ สามารถทำตามที่ผมสอนไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ